ยังไงคะสนุกไหมคุณโมโอ้โหสนุกเลยนะโอ้โหหัวหน้าสายชั้นมีคนนวดด้วยมีคนนวดด้วย โอ้โหอร่อยมากค่ะ ติดใจครูออนเลยไม่หวานมาก นี่ค่ะนี่เดี๋ยวขอชิม2ชิ้นนะคะ4คน หอมมากเลยค่ะถ้าคลิปวิดีโอได้กลิ่น นี่นะคะกำลังหยอด อ๋อเตาหนึ่งมี6เมื่อกี้เห็นพิเศษนะเดินไปแจกทางนู้นนะคะมีอะไรดีหรือเปล่าเพื่อนยังไม่ทันนึกแล้วเชียวยังไม่ได้ทิมนะคะ กลุ่มสุดท้ายทำไม่ทัน ต้องหาผู้บริจาคเครื่องอีก4เครื่องดีไหมคะ นี่เหลือนี่ไข่นี่ส่วน แก้วน้ำไข่เอ่ย อะไรอร่อยสุด หนูจานนัดอะไรอร่อยสุดคะ3ฐาน
อร่อยทุกฐานค่ะ
อร่อยทั้งสุดไอ อร่อย ถามเขาว่าอะไรอร่อยสุดสุดยอดตอบเลยค่ะ